สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับทุกๆท่านเข้าสู่ช่องแม่จินฮี by Korea ค่ะ วันนี้แม่จินฮีจะพาท่านผู้ชมมาเตรียมเครื่องปรุงรสในครัวเรือนนะคะ ใช้ทำอาหารเกาหลี ก็มีตอนนี้ก็กำลังตำบดงานะคะ งาที่เราซื้อมาจากโรงงานค่ะ ก็นำมาบดให้ละเอียดค่ะ ก่อนที่เราจะเก็บไว้ในช่องฟิตเพื่อความสะดวกสบายในการทำอาหารนะคะ สาเหตุที่นำออกมาตำข้างนอกบ้านก็เพราะว่าในบ้านเขาจะทำเป็นท่อน้ำอุ่นน้ำร้อน ถ้าโดนกระแทกแรงๆจะทำให้แตกได้ค่ะ สำหรับครัวเกาหลีนะคะ งาป่นนี้ขาดไม่ได้เลยค่ะ เพราะว่าอาหารส่วนมากก็จะเป็นพวกยำผักต่างๆค่ะ ยำนี่เขาก็จะใส่พวกงาป่นนี่แหละค่ะ ทำให้มีกลิ่นหอม มีรสชาติ แล้วก็เพิ่มวิตามินในอาหารด้วยด้วยนะคะ นอกจากนี้งาเรายังนำไปสกัดเป็นน้ำมันนะคะ นำมาผสมอาหารก็ได้ค่ะ ค่ะเดี๋ยวมาดูเครื่องปรุงรสที่ใช้ปรุงอาหารเกาหลีนะคะ มีดังต่อไปนี้ค่ะ ก็จะมีผงปรุงรสทาชิตะค่ะ แล้วก็พริกป่นนะคะ ต่อไปก็เป็นน้ำตาลค่ะ อันนี้เป็นเกลือปรุงรสนะคะ มาสุกึม ส่วนอันนี้เป็นงาป่นค่ะ อันนี้เป็นผงชูรสนะคะ เราไม่เราไม่ทานผงชูรสค่ะ แต่ว่ามีติดไว้ในครัวเรือนค่ะ อันนี้คือพริกไทยนะคะ แล้วก็งาค่ะ งาที่เราไม่ได้ไม่ได้ตำนะคะ ส่วนสองตัวนี้เป็นเกลือปรุงรสค่ะ เป็นเกลือที่มีเม็ดหยาบแล้วก็ละเอียดนะคะ ส่วนอันนี้ก็จะเป็นซอสนะคะ ซอสที่เราใช้ทำยำต่างๆ คือจินคันจังนะคะ แล้วก็อันนี้เป็นน้ำปลาแอกจอดนะคะ ที่ทำกิมจิ อันนี้เป็นน้ำเชื่อมค่ะ มุลลอต แล้วก็ตัวนี้เป็นน้ำส้มสายชู อันนี้คือน้ำมันค่ะ น้ำมันพืช น้ำมันพืชแต่ละยี่ห้อนะคะ แล้วก็เกลือเม็ดใหญ่ที่เราใช้ทำอาหาร ที่ทำกิมจิ อันนี้เป็นเกลือที่ใช้ทำกิมจิค่ะ อันนี้เป็นน้ำพริกเกาหลีนะคะ เป็นกุชชูจังค่ะ อันนี้ที่บ้านทำเองเลยค่ะ ทำเองจะอร่อยกว่าในร้านอีกนะคะ ต่อไปก็จะเป็นเทนจังค่ะ เทนจังทำมาจากถั่วเหลืองนะคะ อันนี้ก็ที่บ้านทำเองค่ะ อันนี้เป็นกุ้งแช่เกลือนะคะ อันนี้เราซื้อมาจากร้านค้าค่ะ ส่วนตัวนี้เป็นน้ำมันงานะคะ ทึนคีรึมก็ปลูกเองจากไร่เลยค่ะ สำหรับเครื่องปรุงที่กล่าวมาทั้งหมดนี้ก็เป็นสิ่งที่จำเป็นต้องใช้ในครัวเรือนทุกๆวันนะคะ จะขาดอย่างใดอย่างหนึ่งไม่ได้เลยค่ะ ค่ะสำหรับคลิปนี้ก็เป็นคลิปการแนะนำเครื่องปรุงรสในครัวเรือนก็ขอจบไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะคะ สุดท้ายก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กดกระดิ่ง เพื่อจะได้แจ้งเตือนเวลาลงคลิปใหม่ๆนะคะ สำหรับคลิปนี้ขอลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ